สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หมายเลขหนึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหล่อครึ่งซีกค่ะพี่จ๋า เลี่ยมจับขอบไว้ค่ะ หล่อพ่อเงินนะคะพี่จ๋า หล่อพ่อเงินครึ่งซีกนะคะพี่เป็นรูปหล่อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขหนึ่ง หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อห้อมค่ะพี่ หลวงพ่อห้อมวัดคูหาสวรรค์รุ่นแรกเลี่ยมใช้งานค่ะ เหรียญหลวงพ่อห้อมวัดคูหาสวรรค์นะคะพี่จ๋า เลี่ยมใช้งานเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะหลวงพ่อห้อมแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่ค่ะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่จานเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามหลวงพ่อคงค่ะ แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สี่ค่ะพี่จ๋าสี่เป็นเอ่อพระกิ่งหลวงพ่อกึ๋นนะคะพี่จ๋าวัดดอนยานนาวาค่ะ พระกิ่งหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะคะพี่ เก่าสวยค่ะหลวงพ่อเกินวัดดอนยานนาวานะคะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ค่ะ หมายเลขที่สี่นะคะพี่จ๋ากิ่งพ่อกึนหกร้อยบาทค่ะหมายเลขห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะพี่จ๋าพ่อแดงปีศูนย์สามพร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อแดงเก่าสวยนะคะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้าค่ะหลวงพ่อแดงแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขหกเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่ รูปหล่อเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนนะคะพี่ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะหลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋า ปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเสมาพ่อกลั่นหลังเส้นสายฝนค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋า พ่อกลั่นหลังเส้นสายฝนค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นพ่อกลั่นเช่นกันค่ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นหลวงพ่อกลั่นหลังขอเบ็ดค่ะ พ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่ หลวงพ่อกลั่นหมายเลขแปดค่ะ เสมาพ่อกลั่นหลังคอเบ็ดนะคะพี่ หมายเลขแปดแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขเก้าค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขเก้าค่ะ เบอร์เก้าเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบค่ะพี่สมเด็จหมายเลขที่สิบเก่าสวยค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบค่ะ หมายเลขสิบนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หกร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นชินราชหลวงปู่เผือกค่ะพี่จ๋าปู่เผือกนะคะพี่เนื้อทองผสมค่ะชินราชหลวงปู่เผือกเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าชินราชหลวงปู่เผือกค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยเอ้ยชินราชปู่เผือกแปดร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขสิบสามเป็นสมเด็จองค์ประถม เอ่อรุ่นสองค่ะพี่จ๋าสมเด็จองค์ปฐมนะคะพี่ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นสองค่ะ หมายเลขที่สิบสามค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสองค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานมีเป็นรูเข้าไปแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสี่เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่จ๋า เบี้ยแก้อาจารย์เฮงนะคะพี่มีรอยจานด้านหลังค่ะมาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ เบี้ยแก้เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานนะคะพี่มีร่องรอยผ่านการใช้งานค่ะ อาจารย์เฮงนะคะพี่จ๋าเบี้ยแก้อาจารย์เฮงค่ะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ แปดร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะพี่หลวงพ่อเงินนะคะอาจารย์รูปหล่อพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบห้านะคะพี่จ๋า ใต้ฐานมีโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อเงินปีหนึ่งห้าแบ่งปันอยู่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานหมายเลขสิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อเงินพร้อมเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นกิ่งปวเรศนะคะพี่จ๋ามีซุ้มค่ะพี่องค์สีทองค่ะ พระกิ่งปวเรศมีซุ้มองค์สีทองค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นองค์สีทองค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า ด้านเอ่อตรงนี้นะคะพี่ตรงนี้มี เขียนว่าจปรค่ะ กิ่งปวเรศมีซุ้มค่ะหมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่เก้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยสองสี่หกห้าค่ะหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋า พ่อฉุยสองสี่หกห้านะคะพี่ หมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อฉุยค่ะพ่อฉุยหมายเลขสิบแปดแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นพระหูยานนะคะพี่จ๋าหูยานเนื้อตะกั่วค่ะ มีคราบสนิมแดงค่ะพี่จ๋า พระหูยานเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หูยานนะคะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่พระหูยานหมายเลขสิบเก้าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญเสมาปู่ทวดนะคะพี่จ๋าหลังพระอาจารย์ทิมพร้อมเลี่ยมค่ะ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเสมาปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเสมานะคะพี่ หลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะปีศูนย์แปดนะคะพี่จ๋างานเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า ปู่ทิมเอ้ยปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมพร้อมเลี่ยมแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋ากิ่งไตรมาสก้นเงินหลวงปู่ทิมค่ะ พระกิ่งก้นเงินนะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งไตรมาสค่ะพี่ กิ่งนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีโค้ดค่ะ หลวงปู่ทิมก้นเงินค่ะพี่ ใต้ฐานเขียนว่าไตรมาสนะคะพี่จ๋า กิ่งไตรมาสหลวงปู่ทิมค่ะก้นเงินนะคะพี่แบ่งปันอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะหมายเลขยี่สิบสองเป็นตะกรุดเงินค่ะพี่ ตะกรุดเงินลงรักนะคะพี่จ๋าหนูสอบเอ่อแม่บ้านสอบถามเจ้าของเขามาค่ะ เป็นตะกรุดนั้นในเป็นเนื้อเงินเป็นเงินนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ นี่ค่ะมีร่องรอยการลงรักค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นเงินนะคะพี่จ๋าตะกรุดค่ะพี่ นี่ค่ะพี่จ๋าวัดขนาดนะคะพี่ความยาวอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ หนึ่งพัน บาทค่ะหมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมค่ะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ พ่อกวยมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะ หมายเลขยี่สิบสามค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋ายี่สิบสามแบ่งปันเก้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะ หล่อพ่อจาดเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อจาดรูปหล่อเก่าสวยค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อจาดค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ใต้ฐานมีชื่อหลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋า แล้วก็อันนี้คือเขาเขียนว่ามีชื่อผู้ทำด้วยค่ะพี่อ่านออกแต่ผ่องสกุลนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่รูปหล่อพ่อจาดค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เลี่ยมไว้แบบนี้ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า